กฎแห่งกรรมเรื่อง ขุมทรัพย์วัดสามกอ เรื่องเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนานมาแล้วที่วัดสามกอ เป็นวัดที่อยู่ติดกับวัดบ้านแพน เรียกว่าใกล้ๆกับวัดบางนมโคนั่นเอง ห่างกันประมาณสักกิโลเศษๆวัดสามกอเขาลือกันว่ามีทรัพย์สมบัติบางวันก็เห็นเป็ดเงินเป็ดทองเดินออกมาเล่น คือเป็ดเงินนี้มีสีมันเป็นเงินเป็นทอง เวลากลางคืนนะ มันออกมาเดินเล่นกันพระก็เคยเห็น พอเดินเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วสังเกตดูก็หายเข้าไปที่หลังโบสถ์เรียกว่าตรงหลังโบสถ์นั้น ออกไปห่างประมาณ1 วา เป็ดนั้นก็หายลงไปตรงนั้น เรื่องเป็ดเงินเป็ดทองของวัดสามกอนี้รู้กันทั่วๆไป ชาวบ้านในสมัยนั้นรู้กันดี เป็นที่เล่าลือกัน เมื่ออาตมามาบวชแล้ว ก็มีเพื่อนพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระพวง พระเจ้าพระคุณพระองค์นี้ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก สมถวิปัสสนาทำเหมือนกัน แต่เห็นว่าจะทำแต่เป็นเพียงเป็นพิธีเท่านั้น ไอ้เรื่องเอาดีทางสมถวิปัสสนานี้ท่านไม่ได้สนอกสนใจมากนัก แม้แต่การศึกษาพระปริยัติธรรมก็เหมือนกัน ท่านก็เอาแต่พอไปได้กันชาวบ้านเขาว่าเอาแต่ที่ต้องการความดีก็คือ งานก่อสร้างเรื่องงานก่อสร้างนี้พระพวง ไม่ขี้เกียจเลย แล้วก็เป็นคนชอบสวยชอบสะอาดอีกด้วยจัดว่าเป็นราคะจริตก็ว่าได้ นอกจากนั้นก็มีจิตรักในวิชาไสยศาสตร์อีก ไอ้คำว่าวิชาไสยศาสตร์นี่นะ ไม่ใช่พุทธศาสตร์นะ แกไม่ได้เรียนโดยตรงจากหลวงพ่อปาน เพราะวิชาไม่ดีแบบนี้หลวงพ่อปานก็มีในตำราก็เยอะ มีดีและสำคัญมากแต่ว่าท่านจะไม่สอนใครๆเพราะมันเป็นโทษมากกว่า แต่พระพวงนี้ แกก็ไปหาที่อื่นเรียน ในเมื่อหลวงพ่อปานไม่สอนให้ แกก็หาเรียนที่อื่นๆเป็นอันว่ามีวิชาหมอวิชาอะไรต่อมีอะไรของแกมากมาย แม้กระทั่งทำเลขทำยันทำตะกรุด ว่าไปตามเรื่องตามราวของท่าน แต่ว่าวิชาสำคัญมีวิชาหนึ่ง นั่นก็คือวิชาขับผีแล้วก็ขุดทรัพย์สมบัติ แกบอกว่าทรัพย์มีที่ไหน อาจารย์เขารับรองว่าใช้วิธีกรรมของแกนั้นแล้ว ต้องใช้ได้ต้องขุดได้ผีกลัว นี่ เล่าประวัติของท่านนะ ทีนี้วันหนึ่ง ก็มีคนเขาพูดเรื่องเป็ดเงินเป็ดทองที่วัดสามกอ พระพวงก็นั่งหลับตาตามพิธีกรรมของแกนั่นแหละ ดูแล้วก็เห็นว่าโบสถ์วัดสามกอด้านหลังนั้น คือหลังพระประธานมีทรัพย์สมบัติมาก แกก็ชวนบรรดามิตรสหายที่เป็นพระด้วยกันทั้งหลาย อาตมาก็สมัครไปกับเขาด้วย อยากจะไปดูเขาขุดทรัพย์สมบัติกัน แต่ความเป็นจริงในใจก็รู้เหมือนกันว่า ที่นั่น ทรัพย์สมบัติมีทองมาก แต่ทว่าการขุดในคราวนี้ มีความรู้สึกทางจิตใจว่า ไม่ได้ผลอะไรเลย แต่ว่าพ่อเทวดาของพวกเขารับรองว่าการขุดคราวนี้ต้องได้ผลแน่นอน ก็เลยไปดูกับเขาด้วย ขณะนั้นก็ได้ยืมเรือของคนที่มารักษาโรค เป็นเรือสำปั้นขนาดใหญ่ ที่เขาค้าของสวนชาวบ้านแถวนั้น เขาเรียกกันว่าเรือสวน เป็นเรือสองแจวขนาดใหญ่ มีประทุน มีพระไปด้วยกัน7 องค์ เห็นจะได้ทั้งอาตมาด้วย ไอ้ชุดของเขานั้นมี6 องค์ ส่วนอาตมานั้นเป็นนักสังเกตการเป็นองค์ที่7 เมื่อเรือไปถึงวัดสามกอแล้ว ก็เอาเรือนั้นไปจอดในคลองของวัดสามกอ เป็นคลองเล็กๆ มีกอไผ่ทั้งสองข้าง แล้วก็บรรดาคณาจารย์ทั้งหลายพร้อมด้วยอาตมาก็ขึ้นฝั่งไป มีพระองค์หนึ่งสมัครใจ ชื่อว่าพระแพร สมัครใจเฝ้าเรือไว้ ไม่อยากจะขึ้นฝั่งไป แกจะกลัวผีหรือยังไงก็ไม่ทราบได้ แกอยู่ในเรือนั้น แล้วอีก6 องค์เขาก็ขึ้นไป5 องค์เขาก็ทำพิธีกรรมวงสายสิญจน์กัน เรียกว่าตั้งท่าตั้งทางเยอะแยะ องค์การต่างๆของเขามากมาย มันก็แปลกดีเหมือนกัน เพราะไม่เคยเห็น ของเขาก็มีผลดี ขณะที่ทำอยู่นั้น ปรากฏว่าเดือนหงายมีอากาศสว่าง ประเดี๋ยวดาวทั้งหมดก็หายไป พระจันทร์ก็หายไปอีก มืดครึ้มคล้ายฝนจะตก เสียงลมพัดมาอย่างหนักเสียงอู้อาซูซ่าคึกคักคล้ายๆกับคนวิ่งกันเป็นร้อยๆคน แล้วเขาก็เลยเอาข้าวสารหว่านลงไป อาการอย่างนั้นมันก็หายไป เมื่อมันหายไปแล้ว เขาบอกว่าพิธีกรรมสำเร็จแล้ว ลงมือขุดกันได้ เขาก็ขุดกัน พระ ที่มาด้วยก็ช่วยกันขุด ขุดกันใหญ่อยู่สักพักหนึ่ง ลึกลงไปประมาณ1 เมตร ก็ปรากฏว่าเจอแผ่นหินและแผ่นปูนซีเมนต์นี่แหละ เป็นแผ่นใหญ่ปิดอยู่ ก็พยายามขุดตามแผ่นหินไปถึงเลาะตามริมๆของแผ่นนั้น แล้วก็งัดขึ้นมา ในนั้นแทนที่จะเป็นทรัพย์สมบัติ พบแต่ตุ่มใบใหญ่ แต่กลายเป็นกระดูกผีปนๆทั้งหมด เอามาดูแล้ว ไม่เป็นเงินไม่เป็นทองอะไรเลย เป็นตุ่มใหญ่เบ้อเร่อตุ่มแดงตุ่มแบบมอนนั่นแหละตุ่มดินดูแล้วเป็นกระดูกผีปนๆทั้งหมดเลย เวลาที่ทำงานกันสักประมาณ2 ชั่วโมง เมื่อทำงานเสร็จไม่ได้ทรัพย์สมบัติตามที่คิดไว้ก็กลับมาที่เรือ พอมาถึงที่จอดเรืออยู่ ปรากฏว่าเรือไม่อยู่เสียแล้ว ไม่รู้ว่าพระแพรแกเอาเรือไปไว้ที่ไหน พวกเราก็ต้องเดินกลับกัน พอเดินกลับมาถึงวัด ก็ปรากฏว่าตอนที่ไปล้างเท้าที่หน้าวัด เห็นเรือลำนั้นมาจอดอยู่แล้ว ประทุนเรือบูบี้บุบบิบหมดก็เกิดความสงสัย นี่มันเป็นยังไงกัน แล้วพระแพรไปไหนล่ะ ก็เดินเข้าไปตามหาพระแพรกัน ปรากฏว่าพระแพรไปนอนคลุมโปงร้องครางอยู่ แสดงถึงความเจ็บปวด ดึกแล้วก็ปล่อยไว้ไปก่อน พอตอนเช้าก็ไปพยาบาลรักษากันตามหน้าที่ของนักขุดทรัพย์สมบัติ สำหรับอาตมานั้นไปทำอะไรกับเขาไม่ได้หรอกเพราะเป็นนักแค่สังเกตการเฉยๆพระพวงเขาก็ปัดเขาก็เป่า บอกว่า ไอ้ผีที่เราขับมันนั่นละ มันมาเล่นงานพระแพรก็ให้ เวลาขึ้นไป ลืมเอาสายสิญจน์วงรอบเรือเอาไว้ มันจะได้ทำอันตรายพระแพรไม่ได้ เมื่อพระแพรบรรเทาอาการเจ็บป่วยลงแล้ว ก็ถามได้ความอย่างนี้ว่า ในขณะที่บรรดาคณะทั้ง6องค์นั้นขึ้นไปขุดทรัพย์สมบัติ ปรากฏว่าอากาศมืดครึ้มเมื่ออากาศครึ้มแล้ว อากาศก็มีสว่างขึ้นมา ไอ้ใบต้นไผ่ทั้งสองฟากคลองเล็กๆมันโอนเข้าหากันประสานกัน แล้วมีเจ้าผีตัวใหญ่ตัวหนึ่งมันก็วิ่งอยู่บนต้นไผ่นั้น ถือกระบองยาวตัวใหญ่มากวิ่งไปวิ่งมา พระแพรแกก็นึกว่าเจ้าผีนี้ท่าทางมันจะโดดลงมาเล่นงานแน่ๆ แกก็เลยถอดหลักแจวตั้งท่าไว้ คิดว่าถ้ามันลงมาจริงๆก็ต้องตีกันละ รายนี้ไม่ต้องใช้คาถานะใช้หลักแจวเป็นอาวุธ เมื่อมันวิ่งไปวิ่งมาแกก็ตั้งท่าคอยตีมันก็โดดลงมาบนหลังคาเรือบนประทุนเรือพอดีอีกคราวนี้เอง ข้างฝ่ายผีก็มีกระบองพระแพรก็มีหลักแจว ก็เลยนวดกันตีกันเป็นการใหญ่ ตีไปตีมาต่างคนต่างหลบต่างคนต่างไม่มีใครถูกอาวุธใคร อาวุธของแต่ละฝ่ายนั้นไปถูกหลังคาเรือ หลังคาเรือก็เลยพังยับเยิน เป็นอันว่าเมื่อหลวงพ่อปานทราบ ความจริงท่านทราบตั้งแต่ตอนก่อนนู้นแล้ว ตั้งแต่กำลังเริ่มแล้วแต่ว่าท่านไม่พูดอะไร มาตอนสายคือว่าตอนบ่ายๆท่านก็มาหา คือว่ามาเยี่ยมพระแพรแล้วถามว่าแพรเป็นยังไงบ้างเล่า ได้ทองเท่าไรมาแบ่งฉันบ้างสิ พระแพรก็ไม่พูดอะไรยกมือไหว้แล้วก็ขออภัยที่ทำงานต่างๆโดยไม่ได้รับอนุญาต ท่านก็ยิ้ม แล้วก็ถามว่า อาจารย์ใหญ่เขาไปไหนล่ะไปตามมาหาสิอาจารย์พวงนะ พระแพรก็ไปตามพระอาจารย์พวงมา แล้วก็ตามคณะทั้งหมดที่ร่วมงานไปด้วยกัน ท่านก็เลยบอกว่าท่านเป็นพระกันแล้วทำไมทำใจไม่ดีอย่างนี้ล่ะ นี่ ไม่ใช่ใจของพระนะ จิตใจอย่างนี้มันเป็นจิตใจของสัตว์นรก พระนะเขาบวชมาเพื่อตัดความโลภความโกรธความหลง แต่พวกเราบวชเข้ามาแล้วสะสมความโลภความโกรธความหลง โมหะต่างๆเหล่านี้ อย่างนี้ถ้าตายแล้วก็ไปลงนรกกันหมดเลย แม้แต่เจ้าลิงดำนี่ก็เหมือนกันเนี่ยหันมาเล่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขาอีก เจ้าลิงดำนี่ก็สำคัญนัก ไม่เอากับเขาหรอก แต่ไปสังเกตการ ความจริงเองก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาทำไม่ได้ อาตมาจึงกราบเรียนว่า ทราบขอรับว่าทำไม่ได้ แล้วทำไมไม่ห้ามปรามเพื่อน ก็กราบเรียนท่านว่า อยากจะดูสมรรถภาพขอรับ เขาคุยว่าเขาเก่งนัก ถ้าไปห้ามเขาเสียแล้วเขาจะหาว่าเป็นการยับยั้งสมรรถภาพ คือความเก่งกาจของเขา ผมก็อยากจะดู ท่านก็เลยบอกว่าเออดีเหมือนกัน แต่ว่าทีหลังถ้ากระไรเขาจะไปทำอะไรแบบนี้ ถ้าพวกเรารู้แล้วก็ห้ามห้ามเขาเสียหน่อยนะ นี่แกไม่ได้ห้ามนี่แกเสริมด้วยซ้ำไป ก็เลยกราบเรียนท่านว่ามันอยากคุยเก่งกันนี่ก็รับมันคุยว่ามันเก่งจริงๆพวกผีพวกสางนะ่ะมันสู้ไม่ได้ มันปราบได้เสด็จหมด ผมก็อยากดูว่ามันจะปราบผีหรือว่าผีจะปราบมัน นี่ผมเสียดายอยู่นิดหนึ่งที่ว่า ไอ้ผีที่มันมาปราบพระแพรไม่ถูก มันควรจะล่อพระพวง ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าแกไม่ได้ไปด้วยก็คงได้ดีแล้ว เลยกราบเรียนท่านว่า กระผมไม่มีอะไรคุ้มกันเขาครับ ท่านบอกว่ามี ส่วนที่มีน่ะมีเยอะแต่แกไม่เห็น คือว่าทั้งพระทั้งเทวดาที่เขารักษาอยู่นั่นแหละคอยคุ้มกัน เพราะบรรดาผีพวกนั้นเป็นพวกเทวดาเป็นบริวารของท้าวมหาราช แล้วตัวแกเองท้าวมหาราชกับพระอินทร์รักษาอยู่ แล้วก็มีพระมีเทวดาหลายองค์รักษาอยู่ พวกนี้ ท่านเป็นบริวารของพระอินทร์ จะล่อพวกแกเข้า เขาก็เกรงใจพระอินทร์อีก นั่นฐานะที่แกอยู่ร่วม ถ้าแกไม่อยู่ร่วมก็คงได้เห็นดีกันแล้ว ไอ้พวกอาจารย์ทั้งหลายแหล่นี่มันจะวิ่งลงเรือไม่ถูก ดีไม่ดีก็จะต้องวิ่งกลับบ้านหรือว่าอาจจะแผ่นดินนี้เป็นน้ำต้องว่ายดินกันมา กว่าจะถึงวัดก็อาจจะตายเสียระหว่างทางก็เป็นได้ แล้วท่านก็เลยสอนต่อไปว่า อันจริยาที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดี อย่างนี้ทีหลังอย่าทำกันต่อไป ฉันรู้ตั้งแต่พวกแกเริ่มจะไปทำงานแล้วท่านพวกนี้ก็เหมือนกัน ฉันรู้หรอกว่าแกไปหาวิชาไม่ดีอย่างนี้นอกสถานที่ เพราะวิชาแบบนี้ฉันไม่ได้สอน แกพยายามดิ้นรนกันเองฉันรู้แล้วว่าเป็นวิชาสำหรับนำคนตกนรก แต่แกรู้แล้วแกควรจะเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่ชาวบ้านควรบูชาแต่ไอ้จริยาแบบนี้เป็นจริยาที่ชาวบ้านควรจะสาปแช่ง หมายความว่าไอ้อาการแห่งความโลภความโกรธและความหลง เมาในลาภเมาในยศเมาในสรรเสริญเมาในสุขนี่มันไม่ใช่จิตใจของพระ มันเป็นจิตใจของสัตว์นรก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ ถ้าฉันทราบว่าใครไปเรียนวิชาไสยศาสตร์ ที่ที่หนึ่งก็ตาม จะเป็นวิชาด้านดีหรือด้านชั่วก็ตาม ฉันจะขับไล่ทันที จะไม่ให้อยู่วัดนี้โดยไม่มีอุทธรณ์ฎีกาใดๆจำไว้นะ พอเวลากลางคืนก็ปรากฏว่า ตีระฆังกันใหญ่มีการประชุมพระครั้งใหญ่ ต่อจากนั้นก็โดนเทศกันมหาราชคือกันพิเศษ ยกเรื่องราวของบุคคลผู้ประกอบไปด้วยความโลภในจิตพระที่มีความโลภลงนรก อีกคราวนี้แสดงนรกให้ปรากฏ แสดงยังไงล่ะมีคาถาอยู่บทหนึ่ง4ตัว ที่เคยเล่าให้ฟังอ๋อ หนังสือเล่มนี้ไม่มีเล่าเอาไว้มีคาถา4ตัว มันน่าเสียดายจริงๆ4คำเท่านั้นแหละ บอกให้ภาวนา บอกคอยดูนะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จับลมหายใจเข้าออกให้ดี อย่านึกถึงอะไรทั้งหมดอธิษฐานจิตไว้ว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ประกอบไปด้วยความโลภในทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม หรือได้มาโดยชอบธรรมหรือได้ทรัพย์สินมาแล้วโดยชอบธรรม แต่ใช้ไม่ถูกจริยาของพระ โทษอันนี้ไปถึงไหนได้รับทุกขเวทนาเป็นประการใด ตั้งใจไว้เท่านี้นะ แล้วก็ทิ้งอารมณ์นี้เสีย จับลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาคาถาบทนี้อย่างไม่คิดเห็นอะไรทั้งหมด แล้วท่านก็นั่งหลับตาด้วยสั่งให้ทุกคนหลับตา เวลาได้ผ่านไป15 นาทีท่านก็ให้สัญญาณบอกเลิกถามว่าเห็นไหม ใครเห็นอะไรบ้างเขียนใส่กระดาษมาท่านมีกระดาษไปให้เสร็จมีดินสอไปเรียบร้อยเขียนมาอย่าตอบเดี๋ยวจะตอบตามกันพระทุกองค์แยกกันออกไป อย่านั่งใกล้กัน เดี๋ยวจะถามกันท่านก็นั่งจ้องอยู่เกรงว่าจะพูดกัน พูดกันก็ไม่ได้หันหน้ามองกันก็ไม่ได้ ให้ต่างคนต่างเขียนเขียนย่อๆเมื่อเขียนเข้าแล้วจริงๆ ปรากฏว่าข้อความตรงกันหมด เป็นอันว่าทุกองค์เห็นพระที่มีความโลภประเภทนั้นลงอเวจีนรกถูกหอกตรึงเคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วก็ทุกคนมีไฟไหม้ตลอดเวลาพอเห็นภาพเหล่านั้นก็เลยกราบเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อขอรับ คาถาบทนี้กระผมขอเรียนได้ไหม อยากจะไปสอนคนอื่นเขา ท่านก็มองหน้าบอกว่า ไอ้เจ้าลิงดำเองนะข้าไม่ให้ฝึกอภิญญานะ คาถาบทนี้ถึงแม้ว่าได้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอันนี้ต้องใช้อภิญญาสมาบัติช่วยด้วย ไม่ใช่ว่าคนที่ภาวนาคาถาบทนี้จะทำได้เสมอไปไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องใช้พลังของอภิญญาช่วย น่าเสียดายที่อาตมาไม่มีโอกาสฝึกอภิญญากับเขา ก็ช่างเถอะ คนอื่นไม่เห็นไม่รู้ด้วยก็ช่างรู้เองเห็นเองมาแล้วก็สบายใจนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพวกขุดทรัพย์สมบัติต่างๆก็ยกเลิกหมดไม่มีในวัดอีกแล้ว ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ